ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของกรมชลประทานค่ะมีการตั้งศูนย์ขึ้นมาเพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำณเวลานี้เป็นการเร่งด่วน 2 จุดด้วยกันจุดหนึ่งจะอยู่ในพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชในขณะที่อีกจุดหนึ่งจะอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะพร้อมกันนี้ก็มีการส่งเครื่องผลักดันน้ำลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะเร่งทำการระบายน้ำให้เข้าสู่สภาวะปกติเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการสั่งการให้นายประพิศ จันมาอธิบดีกรมชลประทานไปจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการอุทกภัยลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่สำนักงานชลประทานที่ 15 และ 16 เพื่อบูรณาการการทำงานทุกฝ่ายเป็นไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับระดมเครื่องจักรเครื่องมือและกำลังคนจากส่วนกลางลงไปสมทบเพิ่มเติมจากที่มีการจัดเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำที่ใช้เร่งระบายน้ำไปประจำไว้แล้วก่อนหน้านี้เมื่อสถานการณ์รุนแรงขึ้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องเสริมกำลังให้ทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพกันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยระบุนะคะว่านายกรัฐมนตรีเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้จึงให้ทุกหน่วยงานช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่สำหรับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้กำชับให้กรมชลประทานไปเร่งระบายน้ำรวมทั้งสนับสนุนหน่วยงานในจังหวัดอย่างเต็มที่โดยกรมชลประทานก็รายงานว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่มีปริมาณมากค่ะเพราะฉะนั้นจึงให้มีการตั้งศูนย์ส่วนหน้า 2 จุดด้วยกันนั่นคือที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชก็รับผิดชอบโดยสำนักงานชลประทานที่ 15 ปากพนังและจังหวัดสงขลาจะรับผิดชอบโดยสำนักงานชลประทานที่ 16 ค่ะทางกรมชลประทานก็มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเครื่องสูบน้ำในหลายจุดที่ประสบภัยจะได้ช่วยกันเร่งระบายน้ำลงทะเลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับศูนย์ส่วนหน้านี้ให้ปฏิบัติการจนกว่าสถานการณ์จะกลับคืนสู่สภาวะปกติค่ะ